รับสมัคร อุ้ยรู้ CS มันต้องเป็น SSS หรอ หรือว่ายังไงวะ งง มันเป็นแค่คลาส S อะ งงจัง ไหวไหมเนี่ย สวย อุ้ยตายหมดเลย <laughs> ตี300ตาย ในตัวหลังนี่น่าจะยากสุด นี่พวกมาใหม่ หนึ่งที30,000กว่า แรงจัด ชุดเดิมสวยแล้วนะ <laughs> จะเปลี่ยนไอ้ character ทำไมโอเคไม่เป็นไร ตาม quest ไปแล้วกัน อะไรเนี่ย ว้า <laughs> เก็บทั้งหมด ระบบคิว ถ้าสร้างเท่าไหร่อ่ะ ใช้20,000 20,000เนาะ เดี๋ยวค่อยละกัน โอเค เริ่ม โอเครับของอันนี้ รับ อันนี้รับมาอันนี้อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะอัปดาวแล้ว เพิ่มอะไรอ่ะ ไม่รู้เพิ่มอะไรเหมือนกันช่างมันเถอะ โอเครับของไปยาวๆฮะ ตั้งค่ายตรงไหน ทำไมมีคนขี่สเก็ตเต็มเลย <laughs> อยากขี่สเก็ตเหมือนคนอื่นบ้างยังดูดิโคตรเท่อะ ชืบชืบ อะไรนะ เพื่อนแนะนำเดี๋ยวก่อนละกันใช้งานเข้าบ้านแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยใช้งานไปก่อนฮะ ศึก ก็มาดีครับ ศูนย์ไปเลย เปี้ยง ชวกหนึ่งทีเปี้ยงหนึ่งที โอ้ไม่เจ็บไม่คันไม่เจ็บไม่คัน เปี้ยงตายเปี้ยงตาย ตวงเปี้ยงเจ็บ ตีสองทีซะด้วย1-0ไป เปี้ยง <laughs> นัตสึโจมตีไปล่วง เกิดเป็นโกโก้ขันนะฮะ จอมเวทเลเวล14นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อรับของได้13 14อ๋อต้องรอก่อนแล้วมั้ง โอเค สิทธิพิเศษคือไงอะ เติมเงินให้ครบเหรอ อ๋อเติมเงินสะสมได้ ชิ้นส่วนของเอลซ่าอ๋อโอเคโอเค แต่ยังดีกว่ายังดีกว่า โอ้อะไรเนี่ย เติบโต 3,000 ไดมอนด์เดี๋ยวต้องคิดดูก่อน ขอเช็คก่อนนะว่าไดมอนด์เกมนี้มันแพงไหม ไหนว่า ร้านค้า มีร้านค้าปะ ซื้อยืนยันอ่ะโอเค3,000 ไดมอนด์ แพงนะแพงนะ เติมเงิน แพ็กเติบโตผมก็ว่าค่อนข้างโอเคนะ สิทธิพิเศษ กองทุนนี่ไง แพ็กเติบโตโอเคโอเคนะ เอาดาวไว้ก่อน พาหนะ เอาจากไหนกันเนาะ โอเคศึกบ้าบอ ต้องซัดแล้วแหละมันมีระบบกระชาไหมเนี่ย <laughs> มองว่าคงจะไม่มีระบบกระชาให้เราเสียตังค์นะ <laughs> สวย เปี้ยง แรงแรงใส่น้ำใส่น้ำเปี้ยง ตายหมด ตายตายนะฮะคิดเลยตัวเดียว อ๋อ มีคนขอเป็นเพื่อนด้วย ไม่กล้า อาริกาโตฮาเซมัช โอ้แต่เสียงเกมโอเคเลยนะ เวทลม ขอไปทำ quest ก่อนไม่รู้ว่าเพื่อนระบบเพื่อนเป็นยังไงนะ เช็คซิ โอเคผ่านไปยาวๆฮะ เอาเลย หมดมัน นักสืบต้องโชว์พราวแล้วแหละ อ้วง เกือบ เอาอีก ไว้ช็อตพัก นี่ทำอะไรอ่ะ เพิ่ม damage เหรออุ้ยหูแรงแรง หรือว่าลด damage ศัตรู อันนี้ไม่แน่ใจปัง นักสืบ อีเค <laughs> ไปเลยอันนี้อะไรอ่ะ ผจญภัยอะไรสักอย่างโอเค เติมเงินเหรอ ลองดูแล้วกัน เราจะได้60ไดมอนด์เนาะ ขึ้น VIP 1ได้ละ เดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บ รับเลย ใช้งานฮะ แล้วก็ยิงอะไรเนี่ย นี่ไง wedding อ๋อ เป็นเวทรักษาเนาะ แล้วก็ อะไรเนี่ย ฟื้นฟู 80 ใช่ไหมเลือดพื้นฐานอ๋อ ก็คือ อุ้ย ฮิวแรงนะ wedding คืนชีพฝั่งตัวเองที่ล้มลง1คน และฟื้นฟูพลังชีวิตให้ขึ้นเล็กน้อย อ๋อ เมื่อ wedding ตายจะฟื้นฟู HP 10% ให้แก่เพื่อนร่วมทีมที่ยังมีชีวิตอยู่ จะเกิดได้1ครั้งต่อการต่อสู้1เท่านั้น อ๋อ โอเค โอเค โอเคนะ โอเคมาก อันนี้ของขวัญผจญภัยอะไรก็ไม่รู้ โอเค โอเค ปั่น quest ยาว ปั่น quest ยาว เอาเปิดกล่องสิ เอ้ย นี่ไงได้แล้ว หลังจากเปิดใช้1วัน อ๋อ โอเค เราต้องรอ สิทธิพิเศษเหรอ เดี๋ยวแป๊บนะ สิทธิพิเศษ อะไรอ่ะ รับ อ๋อ ต่อวัน รวมมูลค่า อ๋อ เป็นแพ็ครายเดือน หมดวันไหนอ่ะ มันไม่บอกว่าวันหมด อ๋อ วันที่1เพชรเกมนี้ทำไม่ได้อ่ะ อยากรู้จัง อ๋อ ร้านค้าไหนอะ ร้านค้า ตลาดเวท ร้านค้า VP 1โอเค อัปเกรด คู่หูจอมเวทอันนี้เป็น รับ quest ละมั้ง ใช้งาน รอ เราได้เป็น VIP 1แล้วอ่ะ เราควรเติมแพ็คเติบโตอันนี้ดี เติมนี้แล้วกัน ปึ๊บโอเค รับไปก่อนเลย300เพชร แล้วก็อันนี้รับของไป โอเคแล้วก็ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเหมือนจะมี อ้าวเปิด VP 2แล้วเลยเหรอ อ๋อ VP 1อ๋อ สลับได้ ซื้อดีไหมเนี่ย ไอ้ตังตัว J นี่มันเอามาทำอะไรเนาะ คลัง ไม่แน่ใจฮะ ขั้น5อ๋อต้องอัพไปเรื่อยๆมั้ง โอเค เช็คก่อน เปี้ยงหนึ่งที ไม่เจ็บเท่าไหร่ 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 แสดงมันโลก อ๋อ โดนสตันไปหนึ่งตัว โอ้ย นัตสึโดน นัตสึโดน โดนแล้วโดนอีกนะนัตสึเนี่ย รู้สึก โห ยังไงจังหวะนี้ ยังไงจังหวะนี้ เอาดิ มันกดข้ามเลยปะแบบ ไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร อีเข ปัก เพียงเพียงเพียง อ๋อ อันนี้เป็นคล้ายๆคาซี่แหละมั้ง ตัวบ้านี่ตัวอะไรวะเนี่ย เจ็บ จะที่ไหน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอายาวไป ยาวไป หนึ่งที เจ็บ เรียบร้อย มือ นักสือเราเก็บไป นักสือเราโหดชาติ โหดชาติ บอกเลยว่าโหดชาติ เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นว่า